นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย มีถั่วมีแตงนะฮะมีมะเขือเทศค่ะตำไปจ้า ตำจ้าตำเข้าไปตำเข้าไปตำเข้าไป โอ้ตำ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  ตำเข้าไปค่ะปรุงรสค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมต ปลาร้าค่ะใช้ของเม็ดตุกนะคะ อุ้ย ปลาร้าแซ่บมาก น้ำเชื่อมเล็กน้อยจ้าตัดนะฮะความกลมกล่อม fish sauce นิดเดียวพอค่ะ อุ้ยคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะคุณผู้ชมอย่าตำแรงนะฮะมันจะกระเด็นนะฮะ ถึงว่าทำไมรสชาติแปลกๆนะฮะฉันลืมใส่มะนาวค่ะ ใส่ลงไปเลย เอ้า นี่ค่ะถ้าจะให้อร่อยนะฮะต้องทานคู่กับแคบหมูนะฮะเดี๋ยวว่าจะรับประทานด้วยกันนะฮะ มาทานค่ะคุณผู้ชม น่ารับประทานมาก เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มรับประทานกันนะฮะคุณผู้ชม อ่ะชิมนี้ก่อน ของหวานเขาก็อร่อยคุณผู้ชม ตำถั่ว แพงกว่าแคบหมูอีกค่ะ ฟินมากฟินมาก อร่อยเด็ดดวงมากค่ะ ตัดแคบหมูทีนะคะสะเทือนทั้งตึกเลยค่ะ กินกับอะไรก็อร่อยค่ะคุณผู้ชม ยิ่งทานกับน้ำพริกเนี่ย แต่ทานกับตำถั่วเลิศมากว่าชอบแต่ถั่วแพงไปนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าแคบหมูนี้ยังสั่งมาได้นะคะ ขออนุญาตทานอีกสักหนึ่งคำนะคะ ฟินมากค่ะ กักตัวอยู่บ้านจะ2 เดือนละ แล้ว พูดทำไม <laughs> สั่งแคบหมูมาได้นะคุณผู้ชมใหม่สดทุกวันนะคะ สั่งวันนี้บ่ายๆเราจะส่งนะคะแล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะได้แล้วนะคะ บางทีก็2 วันนะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตรับประทานก่อนนะฮะ ฟินมาก ไปแล้วนะ บ๊ายบายสั่งแคบหมูมาได้จ้า เข้ากันนี่หลี บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย